So I, I can.
Reloading. Reloading.
เฮ้ย toilet
อุ้ย toilet bro
ไอ้ไอ้ยัง
I pick on your contact
เฮ้ย toilet bro ได้ยินปะไอ้ไอ้ยังมึงได้ยินปะ toilet bro ไอ้เหี้ยกูจะลอกไหวมาเห็นแหว
โดนดิ้งโดนดิ้งช่วยโดน
มาช่วยมึงแล้วน้องอ้าปืนมันแรงมากเฮียมาจากปากพี่เกินไปมาก สอนสเปนหน่อยครับ กดตัวทีครับผม ไม่ติดตลกบ้างอ่ะ ตลกทุกตา
ตัวเอ็ม
พี่ครับแมงมุมอยู่บนหัวพี่ อ๋อผมผมผมพี่ครับ ไอเคซีนี่คนดีแน่นอน ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อมึง ไอสัตว์รูดยากรูดเย็น โอเค ต้องนิ่มนวลหน่อย อืม สีขาวตาย I got ulti I got ulti. Uh Brim, can you ultimate you hold? Yeah.
Yeah, yeah.
So what can you drone first? นี่ เล่นแบบ เอาแบบว่าแบบเล่นแบบเอาจริงเอาจัง
Sky flash.
โอเค
Take flight.
เฮ้ย ไอ้เฮียก็โดดลงไปทำเฮียอะไรเนี่ยยึดแม่ ไอ้เฮียกูเห็นอะไรอยู่นะเมื่อกี้ไอ้สัตว์เล่นมุกใส่กูเหรอไม่ชนะครับน้องๆนะครับเฮ้ยบิม ไม่เป็นไรกูให้อะไรเออบิม you can do it bro I believe in you.
Man.
โอเคแม่เราใช้กันแรงไป ชิวอย่าไปซีเรียสครับ เจ๊ช็อตลอยตัวหนึ่ง
Right side, right side, right side. ลองแล้วนะ
แม่งกระโดดออกมาจาก smoke ไอ้ตาลมันกระโดดมาจาก smoke ยิงหัวกูอะ
ยอมว่ะ ขออะไรเย็น
จะเป็นบ้าแล้วนะ เพื่อนกูเอาให้ เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย เฮ้ยเฮียเพื่อนกูเอาให้ โอ้โห
Everyone note down your observations.
เฮีย
Let's run it again.
จะพามาที่พวกกู ยืนอะไรยืน มาเล่นให้กูดูหน่อยอะเอาไป เอาเมาส์ไปเลยกูหมดพลังแล้ว เขียวมาก
Stand down.
เพื่อนกูเอาให้คน
One enemy remaining.
ตามหนึ่งหนึ่งชุบได้
thirty seconds left.
ชุบได้ชุบได้ชุบชุบโซว่ามาชุบโซว่ามาหน้าหน้ามึงอะ
Your duty is
อ่ะชุบกูอีกสัตว์เอ้ย ไปเพื่อน
โหลดก่อนเดินดิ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  กูเสียวซ้ายขวา
มาเก็ต
Player standing. A.
ตายซ้ำตายซ้อนแต่ทีมชนะ เพื่อนกูโหดมากเนี่ยทุกคนชมมาได้ตอนนี้ แชทไม่เคยอ่านสมแล้วครับสวะสมชื่ออืมแชทไม่เคยอ่านสมแล้วครับสวะสมชื่อ มึงเอาแม่งออกมาจากศัตรู จอนเอาให้จริงสวยจริงครับอันนี้ยอมรับสวยมากเพื่อนเพื่อนรัก เพื่อนรักไอ้เพื่อนรัก
โดนมั่งมะ
เพื่อนรักก้มหัวลงทำดีมาก
จะไปโดนอีโก้เด้อ
โอเคอย่าไปโดนอีโก้นะ ไปสามนะครับ
มันบอกแบ็ค
แค่นั้นครับผม
I've got your trail.
ออกไวสี่ห้าวัน
ตรงเย็นสี่เพื่อนตาย
ไซเฟอร์ดูปะ
เฮ้ยวิ่งกลับไป วิ่งกลับไป เฮ้ย
เป็นหน้ามึงซ้าย มีตานะมีตานะ มีตา
ผมหนึ่งกูยาวตัวลงมันอยู่
ตาดีได้
กูยาวลงมันอยู่
ตาดีได้ตาลายเสียไอ้ลาไมอีกแล้วลาไม
ผมไปที่นะ
มองอยู่มองอยู่มองอยู่แป๊บนึง แป๊บนึงกูมองอยู่ กูมองอยู่
ยี่มึงโง่ยิบหาย
ไม่กูกูกูทำเป็นเล่นอยู่
โดนเลยตาด่า
กูทำเป็นเล่นอยู่เพื่อนไม่กูทำเป็นเล่นอยู่ อ่ะกูจริงกันนะ ไอ้เหี้ยขนาดทำเป็นเล่นยังชนะไม่ได้มาคิดดูเป็นไงไอ้เหี้ย
ทำไมมันยิงไม่โดนวะช็อตที่มันอยู่หน้า หน้าเนี่ย
พี่ครับพี่สวัสดีครับไอ้เหี้ยมึงพี่มัวตาแชท
สวัสดีครับน้อง
รักปะหนึ่งสองสามไซเฟอร์
One elbow. Leaving you, Cypher.
โอ้ย ปวดหัว หัวฉันบวมน่ะ
ช่วยรับช่วย
ไวเปอร์ไวเปอร์แล้วอ่าไวเปอร์แล้วไวเปอร์
เหี้ยการนี่พ่อเขาตายไงวะ มันลูกย่าลูกเย็นเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ จะไปอยู่ตายไปแล้ว อย่านะอย่าฆ่ากูนะ กูต่อยมึงในชีวิตจริงนะไอสัตว์ แปลกๆแมงแมงแปลงๆแล้ววะ ไอ้ที่นี่เป็นซ้ำเป็นซ้อนมันนะ โอ้ยอีกแล้ว วิสัตว์โอ้โหสองศพ เหลือแต่กระดูก เย็ดแม่ เชี่ยมึงเฮี้ยไปเปล่าเฮ้ยกล้องอะใครดูอยู่ เฮียเฮ้ยมา report ดิ คาตาเลยเนี่ยช็อตเนี้ย โอ้ยเย็ดแม่แม่งเลงกู ไอ้เฮีย มันเลงกูน้องชายเฮ้ยไอ้นายขีดคนดูกล้องมันเอ๋อเปล่าวะ เฮียกูทุบจอแม่งเลยเฮ้ยใครดูกล้องอยู่มาดิ
เข้า พับจี ได้แล้ว
เออเดี๋ยวเข้าพับเจ ทุกคนครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ
เปิด stream แป๊บ
ขอบคุณสำหรับ นี่ครับผมไหว้สวยไหมมือผมแม่ผมสอนมาดี มือต้องเหมือนดอกบัวอูมเวลาไหว้ต้องยิ้ม เข้าใจไหม ผมจะสอนไหว้นะผมนี่ตัวแทนโรงเรียนนะผมบอกไว้ก่อน ผมนี่ตัวแทนโรงเรียน <laughs> ดอกดอกบัวตูมอ่ะ <laughs> ดอกบัวอูม อูม